สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่กับคอสกอร์จัดไปครับวันนี้หลังจากจบในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทั้ง 5 ลีกเองก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะเข้าฟีฟ่าเดย์นะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปตารางคะแนนแล้วก็อันดับดาวซัลโวทั้ง 5 ลีกใหญ่ในยุโรปกันครับว่า แต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดาวซัลโวของแต่ละลีกมีใครกันบ้างหน้าตากันเป็นยังไงครับ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับทางคอสกอร์ด้วยนะครับอ้าวแล้วเริ่มกันที่ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ ถือว่าเป็นลีกที่น่าจะติดตามแล้วก็ด้วยอันดับตารางคะแนนเนี่ยน่าจะสูสีที่สุดแล้วนะ คือมีสวิงอยู่ทุกสัปดาห์ครับ ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองนะเวลานี้อันดับหนึ่งของตารางคะแนนคือทางอาร์เซนอลครับ พวกเขาเตะ 11 นัดมีทั้งหมด 26 คะแนนครับ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมแต่นัดล่าสุดเองเนี่ยดันไปเสมอนัดหน้านะอาร์เซนอลเจอกับสเปอร์ครับ ตอนนี้อาร์เซนอลเองยิงไป 20 เสีย 5 ครับ ก็ถือว่ามาเสีย 2 ลูกหน้าสุดกับนัดที่เจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยครับ ก็ยังถือว่าทำงานได้อยู่นะ ส่วนอันดับ 2 เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ ชนะทางลิเวอร์พูลไป 3-0 แล้วก็นัดต่อไปเองเนี่ย พวกเขามีคิวเจอกับทางนิวคาสเซิลและซิตี้เองนะเวลานี้เนี่ยจะบอกว่ายิงเยอะที่สุดเลย 23 ประตูเข้าไปแล้วนะครับ ถือว่าผลงานของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้สวยครับ อันดับ 3 เป็นทางเชลซีที่สามารถชนะสเปอร์ได้ในนัดล่าสุดมี 20 คะแนน 4 ซันเดอร์แลนด์ครับ ที่ยันเสมอเจ้าไอจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแหละ 19 คะแนน 5 เป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ 6 แอสตันวิลล่า 7 ลิเวอร์พูลเอ้ย 7 เป็นทางแมนยู 8 เป็นทางลิเวอร์พูลครับ 9 บอร์นมัธแล้วก็ 10 เป็นทางคริสตัลพาเลซครับ ซึ่งอันดับตารางดาวซัลโวของทางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เนี่ย อันดับหนึ่งนี่คือใช้คำว่า ยิงกระจายไม่สนลูกใครนะ เล่น 11 นัดนี่ร่อไป 14 ประตูนั่นก็คือทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ส่วนอันดับ 2 เนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ กลายเป็นทางอีกอร์เทียโก้ของทางซันเดอร์แลนด์เนี่ยครับที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นอีกอร์เทียโก้ของทางเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่ของทางซันเดอร์แลนด์ของทางเบรนท์ฟอร์ดครับเพราะว่านัดล่าสุดเองเบรนท์ฟอร์ดเองก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับทางเบรนท์ฟอร์ดครับ แล้วก็อันดับ 3 เป็นทางมหาเทพครับ แก่แต่เก๋านะเดนนี่วิลแบ็กนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับตารางดาวซัลโวของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ส่วนมาดูอันดับตารางคะแนนของลาลิก้าสเปนกันบ้างครับลาลิก้าสเปนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจ่าฝูงมีสะดุดเลยทำให้คะแนนเนี่ยเริ่มบี้เข้ามาเรื่อยๆ นั่นก็คือทางเรอัลมาดริดครับนัดล่าสุดเองเนี่ยทำได้แค่เสมอกับทางลาโยเท่านั้นสุดท้าย พวกเขาเตะ 12 นัดมี 31 คะแนนครับ ส่วนบาร์เซโลนาครับเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้ แล้วเป็นแฮตทริกของเรวานดอฟสกี้ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดนี่เพิ่มจำนวนแอสซิสต์เข้าไปเพิ่มอีกด้วยนะ 12 นัดมี 28 คะแนนตามหลังเรอัลมาดริด 3 คะแนนครับอันดับ 3 เป็นบียาร์เรอัล 4 แอตเลติโกมาดริด 5 เบติส 6 เอสปันยอน 7 บิลบาวเริ่มมาละ 8 เกตาเฟ่ 9 เซบียาแล้วก็ 10 เป็นทางอาราเบสซึ่งไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่า ในฤดูกาลที่แล้วเซบีย่ากับอาราเบสเนี่ยหนีตกชั้นนะครับปีนี้เนี่ยผลงานถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมซึ่งอันดับตารางของทางดาวซันโวของทางลาลิก้าสเปนเนี่ยใกล้เคียงกับของทางพรีเมียร์ลีกนะอันดับ1เป็นทางคิริยันเอ็มบัปเป้ครับยิงไป13ประตูส่วนเลวานเพิ่งพลิกมาเมื่อคืนเลยครับเพราะว่า กดไป3ลูกครับเลวานยิงไป7แล้วก็จูเลียนอัลวาเรสของแอตเลติโกมาดริดก็ยิงไป7ประตูเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าของลาลิก้าสเปนเนี่ยแหมเอ็มบัปเป้ปีนี้เขาดีจริงนะแต่นัดล่าสุดนี้ฝืดไปหน่อยนะครับดาวนี้เราข้ามไปที่บุนเดสลีกากันบ้างครับบุนเดสลีกาอันดับ1มีสะดุดเหมือนกันกลายเป็นว่าอันดับ1ในหัวตารางคะแนนสะดุด3ลีกเลยเนาะเพิ่งมาสังเกตครับพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลก็เสมอเรอัลมาดริดลาลิก้าสเปนก็เสมอบาเยิร์นมิวนิกครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ทำได้แค่เสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป 2-2 ครับพวกเขาเตะ10นัดมี28คะแนนส่วนอาร์เบไลซิกนัดล่าสุดก็แพ้ก็จริงครับแต่คะแนนก็ยังเป็นอันดับ2อยู่มี22คะแนน3เป็นทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ4เป็นสตุตการ์ดดอร์ทมุนด์กับไลซิกเองเนี่ยสะดุดในวันเดียวกันเลยนะถือว่าเป็นใจให้กับทางบาเยิร์นมากทั้งที่บาเยิร์นเสมอเนี่ยก็คิดว่าแบบน่าจะโดนบี้เข้ามาแต่ทากลายเป็นว่าทีมที่ตามมาก็สะดุดอีกอันดับ5เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับ6ฮอฟเฟนไฮม์7แฟรงก์เฟิร์ต8เบเมน9โคโรนแล้วก็10เป็นทางฝ่ายบวกครับของทางลาลิไอของทางบุนเดสลีกาเองเนี่ยหลุดจากอันดับ8อันดับ9ลงมาจนถึงกับช่วงท้ายตารางเนี่ยคะแนนค่อนข้างใกล้เคียงกันครับซึ่งอันดับดาวซันโวของทางบุนเดสลีกาเองอันดับ1ไม่น่าใช่ใครที่ไหนครับแฮร์รี่เคนครับฤดูกาลนี้พวกเขาใช้คำว่าแฮร์รี่เคนที่กดไป13ประตูและส่วนอันดับ2มี2คนครับนั่นก็คือทางลุยดิอาร์ตเพื่อนร่วมทีมของทางแฮร์รี่เคนเลยครับแล้วก็มีทางแฮร์รี่ทาโบครับของทางโบรุสเซียมิเชนกัสบัตนะครับที่อยู่ที่6ประตูเช่นเดียวกันก็ถือว่าลาลิก้าไม่ใช่ลาลิก้าบุนเดสลีกาเองเนี่ยอันดับ1สะดุดก็จริงแต่คะแนนยังห่างอยู่จะไม่เหมือนของพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าสเปนที่ลาลิก้าเนี่ยเหลือนัดเดียว3คะแนนส่วนของทางพรีเมียร์ลีกตอนนี้เหลือ4คะแนนเนาะโอ้ถือว่าค่อนข้างหวาดเสียวครับสำหรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลคราวนี้เราข้ามไปที่ของทางฝรั่งเศสกันบ้างครับปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดล่าสุดก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะสามารถเก็บชัยชนะเหลือโอลิมปิกลียงได้กลับมาขึ้นเป็นจ่าฝูงอีกรอบหนึ่งครับเตะ12นัดมี27คะแนนครับมักเซยเป็นอันดับ2มี25อันดับ3เป็นรองแล้ว4คือสตาร์บุ๊กเนี่ยครับในฤดูกาลนี้สตาร์บุ๊กผลงานยอดเยี่ยมครับนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะได้และที่สำคัญเป็นทีมที่ยิงเยอะด้วยครับอันดับ5เป็นริว6มานาโกครับ7ลียง8แรน9โอแชร์แล้วก็อันดับ10เนี่ยเป็นทางโตลูสนะก็ถือว่าโตลูสปีนี้ทำผลงานต่อเนื่องเป็นทีมแพ้ยากครับแต่ตารางคะแนนก็ถือว่ายังเกาะกลุ่มไปได้เรื่อยๆครับซึ่งอันดับดาวซันโวของทาง ฝรั่งเศสเองเนี่ยคือถือว่าเป็นอะไรที่น่าแปลกใจเพราะว่า3อันดับดาวซัลโวของทางฝรั่งเศสไม่มีนักเตะจากปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับ 1 ทุกวันนี้เป็นทางโจควินครับของสตาร์บูครับยิงไป 9 ประตู และอันดับ 2 ร่วมเนี่ยเป็นทางตัวเอสเตบานกับทางเมสันกรีนวูดครับที่ยิงไป 8 ประตูใครจะไปเชื่อครับทีมที่ยิงเยอะอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีนักเตะที่ติดอันดับดาวซัลโวอันส่วนหนึ่งเพราะว่าเกมบุกของปารีสแซงต์แชร์แมงเองมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนค่อนข้างเยอะเนาะก็เข้าใจได้ครับแต่คะแนนก็ยังเป็นหัวตารางอยู่นะครับสุดท้ายเป็นลีกสุดท้ายเลยครับอิตาลีครับถือว่าเป็นอีกลีกหนึ่งที่ในหัวตารางนี่ใช้คำว่าเบียดกันแบบเส้นยาแดงฝ่าแปดนะคือนัดคือ1-4เนี่ยต่างกันนัดเดียวพูดง่ายๆว่านัดหน้าใน 1-4 ใครสะดุดเนี่ยโอกาสตกมีสูงครับทุกวันนี้อันดับ 1 ยังเป็นอินเตอร์มิลานครับ11 นัดมี 24 คะแนนอันดับ 2 เป็นทางโรม่าครับผลงานยอดเยี่ยมครับ11 นัดมี 24 อันดับ 3 เป็น AC มิลาน 22 เท่ากับอันดับ 4 อย่างนาโปลีอันดับ 5 เป็นทางโบโลญญาครับ 6 ยูเวนตุสนี่หลังจากตั้งแต่เปลี่ยนผู้จัดการทีมอย่างอีกอร์ทูดอร์ออกไปเนี่ยผลงานดีขึ้นครับชนะ 2 เสมอ 1 นะครับส่วนโคโม่ครับลูกทีมของเชสฟาเบกัสตอนนี้อยู่อันดับ 7 แล้วก็ 8 เป็นซัสซูโอโรที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาและ 9 ราซิโอ 10 เป็นทางอูเดเนเซ่ซึ่ง อันดับดาวซัลโวของลีกนี้เนี่ยคือมันยิงกันน้อยเหรอ <laughs> เพราะว่ามานั่งดูตามจริงเหมือนอินเตอร์มิลานก็ยิงตั้ง 26 ลูกนะแต่เพียงว่ามันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังค่อนข้างเฉลี่ยครับมันไม่มีนักเตะคนไหนแบบยิงแบบจะแจ้งแล้วก็ยิงแบบเยอะอันดับ 1 ของตารางดาวซัลโวของทางบุนเดสลีกา1เนี่ยเป็นคาฮานูกูครับของทางอินเตอร์มิลานส่วนอันดับ2นะเป็นทางริคาโดโอลาซินีครับของทางโบโลญญาและอันดับ 3 เป็นทางอันเดรปินาบราเลซี่นะถือว่าคือเอาจริงๆด้วยจำนวนประตูนี่ถือว่าแปลกใจนะเพราะว่าของทางจะใช้คำว่าอะไรล่ะของทางอิตาลีเองพวกหัวเมืองใหญ่ๆมีนักเตะที่ทำผลงานดีๆได้ค่อนข้างเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจำนวนประตูมันยังค่อนข้างเฉลี่ยอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานสำหรับลีกใหญ่ในยุโรปทั้ง 5 ลีกนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมใช้คำว่าหยุดลีกและปิดฟีฟ่าเดย์ประมาณ 2 สัปดาห์และกลับมาอีกทีก็เล่นบอลลีกและเล่นบอลถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยก็สามารถติดตามได้ครับทั้งหมดเป็นรายละเอียดกับการอัปเดตตารางคะแนนและดาวซัลโวของ 5 ลีกใหญ่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม